ดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อ ฮ้อนหลายเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ยินเสียงพัดลมบึบๆ เด้อ เดี๋ยวเอา
สบายดีจ้ะพี่น้องจ้า
เอาเถอะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ สุดยอด มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ สิได้ยินเสียงพัดลมบึบๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันบ่มีหยังกินหลายดอกจ้ะ มีแต่ผัดมาม่ากับอันแกงไข่มดแดงนะจ้ะ แล้วก็อันนี่ของหวานจ้ะ นี่ก็ของหวานจ้ะ เอาไว้กินนะทีหลังนะจ้ะเนาะ มากินกันเลยจ้ะ ฮ้อนแฮงหลายจ้ะ บ่ให้เห็นหน้าเด้อ ฮ้อนหลาย ฮ้อนสุดยอดเลยจ้ะ กินข้าวกับมาม่า มาข้าวเหนียวมาให้แม่หน่อยเต้ ข้าวกับมาม่าล่ะมื้อนี้ หิวหลายอ่ะ
เออ
อะไร
ทำไมมันหล่นมั่งเนี่ย ไม่เปิดถัง
ถังอะไร
ถังน้ำแข็ง
ไม่เห็นมีใครเปิด
ทำไมออกเป็น
เราก็เลยเปิด
ไม่ไผเห็นเลยนะ แกงเขามาส่งแต่ผลแต่ขอยอยู่พะ แต่เจ้าหันเฮ็ดพะ
ไม่ เขามาทำไมมันหล่นไป
กินข้าวกับผัดมาม่าพี่น้องเอ้ย อันกินข้าวสิเว้าเรื่องอันความหลังเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งกินข้าวเว้าเรื่องความหลัง ตอนแพรวายังน้อย ต้มมาม่าเนี่ยพี่น้องหลายคนนะพี่น้อง แม่ลูกหลายคน ข้าวกระติบหนึ่ง ต้มมาม่าห่อหนึ่ง กินนำกัน ใส่น้ำหลายๆ แล้วก็บ่ให้ซดเด้พี่น้อง จ้ำเอา เฒ่าล็อกให้เจ้าซะ ลูกหลายคน อันพี่น้องหลายคนน่ะ แพรวาน่ะ ลูกหลายคนน่ะก็กิน ห้าม มีตั้งแต่จ้ำเด้ บ่ให้ซด ซดตีมือเลย ต้มมาม่า คันไข่ก็เจียวไข่สองไข่ บ่ให้เจียวหลาย บอกถึงความลำบากเนาะ แต่ยังน้อย กินอยู่ก็กินแบบบ่อดๆ อยากๆ นะ เอาอะไรให้เฮาจนเนาะ เฮาบ่รวยคือเขาเจ้านะ อันนี้ขนมไอ้เค้ก เค้กกล้วยหอมจ้ะ สตรอเบอรี่จ้ะ แกงอันไข่มดแดงใส่ผักหวานน่ะ ผัดมาม่าจ้ะ กินข้าวกับผัดมาม่าเลย แพรวามัก เคยกินแต่กี้แม่เพิ่นผัดหมี่นะ ผัดเส้นเล็กให้กินนะ ทีนี้ญาติกันกิน จ้ำอย่างเดียวเลยพี่น้อง ใส่น้ำไม่ได้ มาม่าห่อหนึ่ง น้ำจนแบบครึ่งหม้อ บอกง่ายซะ แล้วก็เติมมันหยังฮู้บ่ อยู่ลาวเขาบ่ค่อยได้กินน้ำปลาจ้ะพี่น้องจ้ะ มันบ่ค่อย บ่มาค่อยมา เติมเกลือลงไป เอาเกลือลงไปจักหน่อย แล้วก็ใส่ผงชูรสจักหน่อยจ้ะ น้ำตาลจักหน่อย แซ่บแซ่บ กินข้าวนี่ก็สิมีอยู่ยายหนึ่งเนาะ ลาวชื่ออัน แต่ตอนนี้ลาวบ่อยู่แล้วล่ะ ลาวเสียแล้ว ลาวชื่อแม่ใหญ่หยังวะ เสายัง แม่สี ให้ซื้อแม่ใหญ่สี ให้ว่าเลิกโรงเรียนมาซุมื้อซุมื้อ เลิกโรงเรียนมาซุมื้อสิไปขออันนั้นเด้า ให้ไปขอผักบุ้งลาวมาผัด แต่ก่อนเนี่ย กินข้าวกับผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งใส่หยัง บ่มีเด้น้ำมันหอยพี่น้อง ผัดใส่น้ำมันหมูกับอันใส่เกลือกับน้ำตาลกับผงชูรสส่ำนี่พอ เพิ่นแซ่บ แซ่บ แซ่บคัก แซ่บไง แซ่บดีเหรอ แล้วก็ ไปมื้อใหม่กะได้รับปลูกมัน 5 นาทีพร้อมเนาะ รับปลูกมัน 5 นาทีพร้อม ไปแล้วก็ไปขอลาวแล้วก็ขอผักบุ้งนำมาพวกเสือหนึ่งแล้วก็มาซอย มาซอย มาผ่า ผ่าน่ะ ผ่า ผ่าให้มันเป็นน้อยๆ แล้วก็ไปผัดให้เอื้อยเฮ็ดให้กิน พี่สาวแม่น้องน้ำฝนนี่แหละจ้ะ เป็นคนผัด แพรวาไปขอ ยามทุกแลงนี่เด้ บางเทื่อแล้วก็ บางเทื่อไปพ้อลาวกำลังเก็บพอดีนะ ก็เก็บซอยลาว ลาวไปขายจั่งซี้นะ เก็บไปขาย แต่ว่าแพรวาก็ซอยเพิ่นน่ะ เพิ่นก็ให้มากำสองกำค่ะ อยากกินมันกัน หรือว่ากินอันก๋วยจั๊บญวน ประเทศลาวเอิ้นมันกันเนาะ ต้องมารับจ้างล้างจานให้เขาเด้ ล้างถ้วยเขา จ้างคล้ายๆ กับก๋วยจั๊บญวนน่ะ ไปล้างถ้วยเขา บ่เคยว่าสิได้กินเนื้อหมู บ่เคยว่าสิได้กินซี้นงัว เพราะว่าครอบครัวเฮามันบ่ได้รวยนะ แล้วก็ช่วงนั้นงัวควายเฮาก็บ่ได้ฆ่าบ่ได้อันนี้นะ ก็เลยต้องนานๆ กินเทื่อ ซี้นหมูนี่ก็มีขายซุมื้อจ้ะ แต่ว่าบ่ค่อยได้กินจ้ะ เพราะว่าหยัง ลำบาก กินแต่กบแต่เขียดแต่ปลา
เพราะเขาเนี่ย เดี๋ยวลงจับอันนั้นกลาง
กินอัน อยากเนื้อนี่ นาน บางเทื่อก็เป็นครึ่งปีจั่งได้กินพี่น้อง เนื้อหมูนี่ ซื้อมาหยังบ่ติ บ่ได้กินเนื้อเด้ ซื้อกระดูกหมูมาต้มจ้ะ เฮาลูกหลายคน คือกระดูกหมู กระดูกหมูทางบ้านแพรวากระดูกคักๆ เด้ แบบเด้งๆ นะ กระดูกเด้งนะ กระดูกเด้ง แต่ภาษาไทยเอิ้นเนาะ เสียงพัดลมเนาะพี่น้อง มันดังบือๆ อยู่นะ กินก็กินกระดูกเด้งมันน่ะนะ เอามาต้ม มาต้มแซ่บเด้พี่น้อง ต้มใส่บักขามเนี่ย <coughs> กินกับข้าว ลูกหลายคน แม่ก็ซื้อมาจัก 2 โล ต้มเอาซดน้ำเอาแล้ว กินไป เนี่ยเฮาถูกกันยังไงอะ แต่ว่าเคยลำบากคือคนอื่นบ่ แบบว่า ไปรับจ้างเพิ่นน่ะนะ มันบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวดำนา บ่ค่อยได้ไปรับจ้างจ้ะ เพราะว่านาเจ้าของก็หลายอยู่นะ ไปเฮ็ดหลายอยู่นะ ปีแรก ปีนั้น ปีอันแห้งแล้ง แพรวาเคยได้เล่าเนาะ แต่สิเล่าใหม่ แห้งแล้งคักอีหลี ข้าวก็ตายเบิดพี่น้องเอ้ย ข้าวตายเบิด ข้าวบ่พอกินน่ะนะ มันตายเบิดนะ มันแห้งแล้ง บ่มีฮอดน้ำ ดำนาแล้ว ตอนดำมีน้ำ พอดำแล้ว เพราะว่าข้าวกำลังสิใส่นมนี่จ้ะ ใส่น้ำนม ข้าวกำลังสิใส่น้ำนม พอแดดพอมาฮัดน่ะนะ แดดมาฮัด ข้าวก็ตายเนาะพี่น้อง บัดนี้แมง พอตั้งแต่ฝนมา แมงก็ลงนั่นน่ะ แมงลงไปกินนั่นน่ะ ก็เลยบ่มีข้าวกิน บ่มีข้าวกินจนลำบาก ลำบากคักอีหลีน่ะ น้องคนน้อยอายุ 2 ขวบ 2 หรือ 3 ขวบนี่แหละ ประมาณนี้แหละ เอ้า มันเว้าเป็นนั่นล่ะ แม่ อันบักหล่า แม่ บักหล่าสิเป็นรอยแล้ว เป็นรอยคือเป็นหยัง เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนั่นน่ะ บักหล่าสิเป็นรอยแล้ว ไปซื้อข้าวมาให้บักหล่ากินแหน่ ข้าวอ่อนๆ น่ะ เนี่ยอันรัฐมาซอยเนาะจ้ะเนาะ ทหารเพิ่นลงมาซอย เพิ่นให้ข้าวบ้านนั่นล่ะ คือบ้านแพรวาเนี่ย บ้านแพรวาเนี่ย ลูกหลายคน เขาเจ้าก็เลยให้สองกระสอบ สองกระสอบก็ 100 โลนะ บ้านไหนลูกบ่หลาย คือจั่งว่าอยู่นำกันสองผัวเมียสามสี่คน เสียก็ให้แค่กระสอบเดียว 50 โลจั่งซี้นะ แต่บ้านแพรวาลูกหลายเนาะ ลูกเก้าคนมาเนาะ 10 11 ทั้งพ่อทั้งแม่น่ะนะ ลำบากอีหลี เขาก็ได้ให้ออกมาสองกระสอบ สองกระสอบมันก็แข็งแบบว่านึ่งแล้ว นึ่งแล้ว นึ่งแล้วมันสิลงมันแตกโพโพจั่งซี้นะ แม่ก็เลยไปบ้านป้านวลนี่แหละ เว้าออกสื่อเลย บ้านป้านวลลุงเพชร อยู่สี่แยกกกบักม่วงแต่กี้นะ แล้วแม่ก็ไปติดหนี้เด้ ติดหนี้ ไปติดหนี้มา 2 กิโล ไปติดหนี้เขานั่นนะ มาให้ 2 กิโล มา บ่ทันได้ให้เงินเพิ่นเด้ ติดหนี้ไว้ ขายของได้มื้ออื่น มื้ออื่นมื้อฮื้อจั่งซี้ ก็เอาไปให้เพิ่นน่ะจ้ะ แล้วก็ไปเอาอันใหม่มาจั่งซี้นะ แต่ก่อนข้าวบ่แพงเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่า คนมันหาเงินมันบ่เป็นราคาเนาะ แต่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สมัยนั้นนะ อันนี้ไปทางนั้นไป แม่สิเอานี่กิน ทีนี้อันแม่นะ แกก็ไปติดหนี้เพิ่นไว้ พอไล่แล้วก็พอหาไล่เนาะ แบบที่แพรวาเล่ามาแต่เริ่มแรกหั่นล่ะ ก็ไปติดหนี้เพิ่นแล้วก็พอได้ใหม่ก็เอาอันใหม่ไป พอได้เงินมาก็เอาไปตู้อันเก่า ก็เอาอันใหม่มาเนี่ย ลำบากคัก เฮ็ดจั่งใดมันบ่พอกินเนาะ มาก็จ้างบ่าวนา จ้างบ่าวนาไปเช่านาเขาเพิ่ม เช่านาสามท่งเลยเด้พี่น้อง เช่านาสามท่ง เพื่อสิเฮ็ดข้าวเก็บไว้กินปีหน้า ปีต่อๆ ไปจ้ะ เนาะ จากคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแพรวาสิเล่าต่อแล้วจ้ะเนาะ กินแล้วเล่าต่อ กินข้าวเว้าพื้นเจ้าของจ้ะ ต่อคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เฮ็ดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจ้ะ คิดหวังสิ่งใดก็ได้สมปรารถนา ค้าขายหงายมือก็ขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อย่าเจ็บอย่าไข้ เงินแสนได้หลายจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า เอา
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อิ่มแล้วจ้ะ
ไปอันนั้นไป